The Flash หนึ่งในซูเปอร์ฮีโร่ค่าย ดี ซี ที่เราคุ้นเคยกันดี กับสุดยอดพลังวิเศษ ฉายามนุษย์ที่เร็วที่สุดในโลก สร้างสรรค์โดยการ์ดเนอร์ฟ็อกซ์และแฮร์รี่แลมเพิร์ดเริ่มตีพิมพ์ครั้งแรกใน comics ในเดือนมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ โดยมีตัวละครเอกคือเจการิกเป็น The Flash คนแรก ซึ่งชุด The Flash ในตอนนั้นดัดแปลงมาจากการตีความจากเทพเมอร์คิวรีซึ่งเป็นเทพแห่งการสื่อสาร สวมหมวกเหล็ก มีปีกบนหมวกและวิ่งเร็ว ต่อมาในปี พันเก้าร้อยห้าสิบหก ได้เปิดตัว The Flash คนที่ สอง นั่นก็คือแบร์รี่ อัลเลน ซึ่งกลายเป็น The Flash เจ้าประจำที่มีประวัติยาวนานจนถึงทุกวันนี้ หากพูดถึงการนำเรื่องราวของ The Flash จากหนังสือการ์ตูนมาสร้างในรูปแบบ Live Action ก็เคยมีการสร้างมาแล้วทั้งในรูปแบบซีรีส์และภาพยนตร์ ซึ่งก็ได้รับคำวิจารณ์ที่ดีเยี่ยม ส่วนในเวอร์ชันภาพยนตร์ในจักรวาล ดี ซี ยู นั้น The Flash ได้มาปรากฏตัวครั้งแรกในฐานะสมาชิกของ Justice League ซึ่งเป็นผลงานของผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์นั่นเอง และยังเป็นครั้งแรกที่ The Flash รับบทโดยเอซรา มิลเลอร์อีกด้วย ซึ่งกับภาพยนตร์ The Flash เรื่องล่าสุดนี้ จะเป็นหนังเดี่ยวเรื่องแรกของเอซรา มิลเลอร์ในฐานะซูเปอร์ฮีโร่อย่างเต็มภาคภูมิ สำหรับเนื้อเรื่องนั้นมีการอ้างอิงโครงเรื่องมาจากตอน Flashpoint ใน comic ซึ่งถือว่าเป็นตอนที่โด่งดังที่สุดของฮีโร่เจ้าความเร็วตอนหนึ่งเลยทีเดียว เมื่อแบร์รี่ อเลนตัดสินใจใช้พลังของตัวเอง ย้อนเวลากลับไปเพื่อช่วยชีวิตแม่ของเขาให้รอดพ้นจากความตาย ผลพวงที่ตามมากลับกลายเป็นมหันตภัยครั้งใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงพหุจักรวาลจากหน้ามือเป็นหลังมือ และผลพวงจากเหตุการณ์นี้เองจะทำให้แบร์รี่ของเราต้องพบเจอกับอะไรบ้างในเรื่อง และมันจะเปลี่ยนแปลง ดี ซี Universe อย่างยิ่งใหญ่ขนาดไหน ต้องไปติดตามชมกันครับ ภาพยนตร์เรื่อง The Flash เป็นผลงานการกำกับของ Andy Muschietti ผู้ซึ่งมือขึ้นจากผลงานหนังสยองขวัญเรื่อง It ทั้งสองภาค ซึ่งก็ได้รับคำวิจารณ์และรายได้อย่างสวยงาม ถือเป็นผู้กำกับที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง และนอกจากนักแสดงนำมากฝีมืออย่างเอซรา มิลเลอร์กับบทบาทของแบร์รี่ อัลเลนหรือ The Flash แล้ว ก็ยังมีนักแสดงสมทบมากมายมาเสริมทัพ เช่น Ben Affleck และไมเคิล คีตันในบทของแบทแมน ซาชากาเย่ในบทซูเปอร์เกิร์ลร่วมด้วย Michael Shannon ในบทของนายพลซอสวายร้ายหลักของเรื่อง เตรียมพบกับ The Flash ภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่แห่งปีที่หลายคนรอคอย กับเรื่องราวอันหนักหน่วง สาหัสและจริงจังขึ้น แต่ทว่ายังสอดแทรกความขี้เล่นตามสไตล์ ที่จะเรียกรอยยิ้มให้กับผู้ชมได้เป็นระยะตลอดทั้งเรื่อง ห้ามพลาด เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์
Are you ready?
Ready. Let's go.